มาแล้ว มาแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จ๋า วันนี้พี่ตู่ก็ตำน้ำพริกต้มผักจ้ะ น้ำพริกกะปิปลาป่น ใครเคยทานมั่ง ใส่ปลาป่นด้วย สำหรับภาคกลางจ้ะ ใส่มะนาวหนึ่งลูก ก็มีพริกแดง มีกระเทียมนั่นแหละ แล้วก็ใส่กะปิ แล้วเหยาะปลาป่นลงไป เนี่ยลวกผัก ลวกผักบุ้ง แล้วก็ถั่วอะไรเนี่ย ถั่วพู ลวกถั่วพูเพื่อนๆ น่าทาน สุดยอดเลย อร่อย ใส่ปลาย่าง ปลาป่นไปด้วย โอ้ย มันเข้ากัน บีบมะนาว แซ่บแซ่บ อร่อย อร่อย พริกกะปิ กะปิอย่างดีเลยเนี่ย กะปิอร่อย ใส่น้ำต้ม ล้างครกหน่อยเพื่อนๆ เลย เสียดายมัน มันเป็นน้ำต้มนะ ล้างครก ล้างครก อะไรมันจะอร่อยก้นครกนี่แหละ มันจะอร่อยสุดละ นี่ มะเขือพวงไม่มีหรอก แต่มีมะเขือกรอบ นี่ พริกกะปิจ้ะ อุ้ย น่าทานไหม นี่ ชิมสิ หอมปลาย่าง นี่ผักบุ้งอะ เพื่อนๆ เอ้ย นี่ ป๊อปอายเลยเนี่ย ถั่วพู นี่ ทอดปลานิล สวย ไม่กรอบกรอบ เป็นไง น่าทานไหม กับน้ำพริกกะปิ นี่ มา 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 ข้าวกำลังหุงอยู่นี่ มีมะเขือมานี่ ซื้อมะเขือ มาเลย ทานข้าวด้วยกัน มะเขือยังใหม่ๆ อ่อนๆ เนี่ย กับน้ำพริกกะปิเพื่อนๆ เอ้ย สุดยอด ป๋าก็ทานข้าวเหมือนกัน ผัดเนื้อน้ำมันหอยใส่เห็ด นี่มะเขือ มะเขือยังใหม่ๆ อยู่ เห็นไหม ขาวโบ๊ะเลยเนี่ย นี่ สองลูกคนเดียวพอแล้ว ซื้อมาตำส้มตำนะเนี่ย แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้า ข้าวก็กำลังสุกแล้วเพื่อนๆ โอ้ย ข้าวสุกแล้ว มาเลยนะ นี่ ลวกถั่วพู ต้มผักบุ้ง เห็นไหมผักบุ้งนี่ ได้กินสมใจแล้วจ้ะ วันนี้ผักบุ้งแบบสดๆ เลย น้ำพริกกะปิ ปลาป่น ทอดปลานิล นี่ ทานกับน้ำพริกกะปิ แล้วก็มะเขือจ้ะ ไม่พอเดี๋ยวหั่นใหม่ นี่ของวิตามินจ้า ตักข้าวก่อน เพื่อนๆ มาทานข้าวด้วยกันนะ นี่ ปลาทอดนี่ น้ำพริกต้มผัก นี่ข้าวร้อนๆ ไหม นี่อาหารไทยแท้ๆ โอเคจ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้ะ วันนี้จะทานน้ำพริกกะปินะจ๊ะ ลวกถั่วพูแล้วก็ลวกผักบุ้ง แล้วก็ทอดปลานิลจ้ะ แล้วก็มะเขือจ้ะ แล้วก็ข้าวร้อนๆ จ้า มาอร่อยด้วยกันจ้า ช่วยชมคลิปพี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่ตู่ด้วยจ้า เดี๋ยวพี่ตู่ขอไปทานข้าวก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย